ไม่พูดเยอะนะครับ เรามาแกะกล่องที่ได้มาจากงานวันเกิดน้องชินจังกัน ซึ่งคนที่ไปในงานวันเกิดชินจังจะได้แบบเดียวกันนะฮะ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ว่าอีที่ได้ไปเนี่ยมันคืออะไรนะฮะ เพราะว่านี่ ได้มานี่ก็ยังไม่ได้แกะไม่ได้อะไรเลยนะฮะ อ่ะ อันนี้อย่างแรก อันนี้ได้มาจากไอ้นี่หน้างาน นี่ เอาแล้วก็มีอันนึงนะฮะ นี่ แต่ขอไม่แกะนะฮะ ไว้สภาพคงที่นะฮะ ตรงนี้อาจจะเสียเวลาตรงนี้มัน มัดแน่นนิดนึงนะฮะ อ่า ดิฉันว่าคงไม่ต้องแล้วแหละ เพราะว่าเอามาแล้วนะฮะ นี่ นะฮะ จากบ้านชินจังนะฮะ นี่ ขออนุญาต มานี่เนาะ อุ๊ยอุ๊ย มันมีอีนี่นี่หว่า โอ้ยจะบ้าตาย เอ้ย นี่ไงได้แล้วนะฮะ ก็จะมีทั้งหมดนะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ <laughs> นี่เลย สิ่งแรกมันก็คือโพสต์อิทนะฮะ มันไม่ ไม่รู้ว่ามันเป็นโพสต์อิทหรือเปล่า เดี๋ยวขอแยกแกะอันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะฮะ อันนี้ไม่ใช่โพสต์อิท ถ้าโพสต์อิทมันจะเป็นไอ้นี่เทปเทปใช่ไหม แต่อันนี้มันเหมือนกระดาษถึง อันเนี้ย แสดงความรู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ เก็บค่ะ เก็บค่ะ อันนี้ <laughs> อย่างต่อมานะฮะ ก็คือไอเนี้ย มันก็เหมือนในนี่ที่ไว้ห้อยอ่ะ พวกกระเป๋า พวก ไอ้นี้นะครับ เหมือนคล้ายๆกับคือเหมือนพวงกุญแจอะไรประมาณนี้แหละนะ เนี่ยที่มีไอ้นี่ที่ล็อกนะฮะ เนี่ย อันนี้ขอยังไม่แกะนะฮะ เพราะว่า เก็บไว้ ส่วนอันนี้เป็น นี่มีการ์ดสองใบนะฮะ นี่ เก็บค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือ standee อันนี้ standee นี่คือเขาทำดีมากเลยนะ เนี่ย เอาไว้ตั้งโชว์ ซึ่งดิฉันขออนุญาตเก็บไว้เป็น ฐานเดิมนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับกล่องที่ได้มาจากงานวันเกิดน้องชินจังนะฮะ จากบ้าน นะฮะ นี่ โชว์อีกทีหนึ่ง บ้านนี้เลยนะฮะ คราวหน้าเขตจะรีวิวอะไรเกี่ยวกับ unboxing อะไรอีกก็โปรดติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ